สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรดีวะ
อืมเรื่องอะไรดี
<laughs> ไอโย่งไอโย่งกับไอเตี้ยวะ
ไอ้โย่งไอ้เตี้ยเหรอเอาเอาเดียวเลย
ไอโย่งไอเตี้ย ไอโย่งกับไอเตี้ยมันเป็นเพื่อนกัน
อ่า
เออ ไปไหนมันก็ไปด้วยกันเที่ยวมันก็เที่ยวด้วยกัน ทีเนี้ยมันก็ชวนกันไปเที่ยว เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะ
อ่า
เที่ยวไอเตี้ยก็เป็นคนแคะนะเขาเรียกว่าไอเตี้ยมันเป็นคนแคะเนี่ย ทีเนี้ยไปเที่ยว เที่ยวไปมันก็ชวนกันนัดสาวมา เข้าโรงแรม
อืม
เออ ทีเนี้ยก็นัดได้สาวมาเข้าโรงแรมก็เมาด้วยไง
อ่า
เออ ก็เข้าห้องเข้าโรงแรมปุ๊บปิดประตูปุ๊บคนละห้องอยู่ข้างๆกันเนี่ยเออ ทีเนี้ย พอถึงเวลาจะเอาไง ไอ้โย่งมัน ของไม่ขึ้น เออ
อ๋อของ
เออของไม่ขึ้นนกเขาไม่ขันไอ้โย่งอะทำยังไงก็นกเขาไม่ขัน
ไม่ขึ้นเลย อ่า อ่า
ทีเนี้ยมันก็ได้นอนแต่ฟังแต่ไอ้เตี้ย ไอ้ในข้างห้องไอ้เตี้ยอยู่ข้างอีก
อ่าอ่า ห้องติดกันเนี่ย
อีกข้างหนึ่งก็ได้ยินเสียงไอ้เตี้ย หนึ่งสองสามอึ๊บ หนึ่งสองสามอึ๊บไอ้เตี้ย <laughs> สักพักเสียงเตียงดังกึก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 เออ พอเช้ามา <laughs> พอเช้ามาก็มาคุยกัน เออไอ้โยงถามไอ้เตี้ย โอ้ยไอ้เตี้ยมึง ทั้งคืนเลยนะหนึ่งสองสามทั้งคืนเลยนะ สองสามอะไรเราไอ้เตี้ยบอก มึงอะเงียบกริบเลย
แต่เดียวว่าไอ้โย่งเงียบเงียบกริบ
เออเออไอ้โยงบอกกูเงียบกริบเลยดิ ของกูไม่ขึ้น กูก็นอน เฉยดิไอ้ผู้หญิงมันก็ช่วยอยู่หรอก ดีนะมึงอะไอ้เตียนบอกมึงก็ยังมีมันช่วยอยู่ของกูมันนอนแอเลย ไอ้ที่มึงได้ยินเสียงหนึ่งสองสามอ่ะ กูกระโดดขึ้นเตียงไม่ได้
<laughs> อ๋อหนึ่งหนึ่งสองสามอึ๊บเลย ขึ้น
กระโดด
เตียงไม่ได้
ขึ้นเตียงไม่ได้
ตะกายขึ้นเตียง
ผู้หญิงเมาไงนอนแอ
<laughs>
นอนแอเลยผู้หญิง
ไอโยงก็ไม่ตั้ง
ไอ้โยงเตียงไม่ตั้งไอ้เตียงขึ้นเตียงไม่ได้
โอ้โห ได้ได้
ได้ไหม กระจาย
หากระจาย
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ <laughs>